เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ชื่อร้าน Mello Topup นะครับ เป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้ม และวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงิน และส่งสลิปพร้อมเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละคร เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ รอไม่นาน ยู ซี ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะ และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิป อย่าลืมไปเติมกันนะครับ
เชี่ยแล้วบานเลย ข้างบน
เฮ้ย ลงมาได้แฟร์เลยเหรอเกินไปเปล่า
อยู่ตรงระเบียงอะตัวนึงน็อตน็อตมี ยู เอ็ม พี ตรงเนี้ย
วละ ได้แล้วพี่ มันรอมันรอนะมันรอนะ นี่
ข้างล่างมี
คูณสี่เหลือนะทิ้งไว้ข้างบน
I got supplies.
ตายตายหมดตายหมด เฮ้ย
ยังยังมีข้างล่างตัว
เวอร์นะ
สวยเพื่อนเอาเรื่องวะเพื่อนเอาเรื่องวะ
มีใครยังไม่ได้สไปเดอร์แมนปะ
พี่
พี่พี่พี่ เออให้พีเอ็มก่อน เพราะพีเอ็มเวนอมอยู่แล้ว
อ๋อตอนนี้มีคนเก็บไปแล้วอะ ใครมาเก็บตรงนี้วะ มีคนมาเก็บตรงนี้ได้ไงอะ ที่เรามีสี่คนแล้ว มันมีสี่กล่องนะพี่สครูอะ
เอาแล้วใครไอ้ตีนั้นเอาไปเปล่า
ตอนนี้มีกล่องหนึ่งอะมีคนเก็บไปยังอะ
I got supplies.
ที่ผมมากระเป๋านะตรงนั้นอะ มีคนเก็บไปแล้วอะอันนี้ไม่ได้เก็บเครื่องใหญ่ น็อตตั้งแต่เล่นมาเคยกินเป็ดไหมกินเป็ดอะไรวะ
ตั้งแต่คอมเมนต์มาเคยกินตีนบ้างไหมลองถามเขาดูดิ
อุ้ยโคตรโกงเลยอ่ะเป็นเนี้ย
สวยดิ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า เฮ้ยมันวิ่งอ่า
เฮ้ยมัน ไบเดอร์เมื่อกี้
สไปเดอร์ข้ามไปหาเพื่อน
เห็นเลย นั่น
โอ้ยแล้วโอ้ยพีเอ็มโอ้ยพีเอ็มเอาจังเลยวะเฮ้ยตัวนี้
หมดเหรอ่ะ หมดยังอ่ะพี่เอ็ม
ยังไอ้ก็ไอ้ตัวที่สไปเดอร์บินมาแหละ มันอยู่ในนี้แหละไม่รู้มันดักรออยู่ไหน
เดินเช็คเลยดีกว่าพี่ปะนิ่งเหรอมันนิ่งเหรอ
นิ่งนิ่งมันจะลาก
มันไปหรือเปล่า
เฮ้ย
ไปเถอะปล่อยไปเถอะ
ยังไงได้ยินเสียงแล้ว ข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยนอนมันลากพี่แน่
เดี๋ยวโดมา
มามามาทางไหนซ้าย
มันอยู่ห้องซ้ายมือ
นะเราวิ่งพร้อมกันเราวิ่งพร้อมกัน
เข้าไป
ได้ได้
กระโดดหนึ่ง
ได้ได้มา
สองสาม
มา
ซ้ายมือเข้าไปเลยโด เจอไหม
โอ้ยเหี้ย drop shot แล้วนะแต่ว่าแกเนี่ย
ผิดแผนหน่อย เตรียมดูเตรียมดู ครับ
ปึ๊บ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ลอยขึ้นมาแบบไม่ต้องมีอะไรไงปลากระทะเอา
โหน็อตวัยรุ่น TikTok นี่ด้วย
มันมันมันดึงได้ตั้งนานแล้วแต่
ไอ้เรื่องติ๊กต็อก
ยิมัวแต่ยิงอยู่ไง
I'm recalling a teammate.
<laughs>
Thanks.
เตรียมของพี่อยู่ที่ผม
ปังเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเก็บของพี่ก่อนหวังว่าไอโดคงไม่เก็บพี่ของพี่หมดนะ
คูณหก อย่างเดียว
บ้าเดี๋ยวผมจะไปเก็บอะไรอะ
อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วเนี่ย
ของของพี่ ของนั้นเป็นของพี่จดหมายนี้จะเป็นของใคร
จดหมายนี่เป็นของใคร บอกพี่หน่อยได้ไหม
<laughs> กูเล่นก่อนดีไง
เฮ้ยรถมาไอ้เชี่ยรถมา
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ย อ่าเรียบร้อยตายรอบสองอีกอ่ะเหลือเชื่อ ไอ้น่ะ ฝ่ายเพื่อน โอ้โหยี่สองตัว เหี้ย น็อต สองตัว
เบง
นั่นแหละตรงนั้นแหละอยู่ขวาสุด
บับเจ้าเบง
โดดลงล่าง
โอ้ยแม่ง ยืนยิงกันงี้เลยเหรอเกิน
สองชั้นสอง
ไม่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 ชั้นสองชั้นสามแล้ว
เบง มาสู้กับ ดี บี เอสหรอ
อ่ะไปดิหมดไปดิก็หมดไปดิเออ เตรียมช่วยผมด้วย พี่ พี่เราช่วยผม พี่
ขอแล้วกัน เฮ้ยนอนอยู่
เอ้าเชี่ยอะไรเนี่ย
เออ
สวยเตรียม
แล้วนึกว่าขึ้นราคาไม่ได้เลยพี่เอ็ม
ดู
ดูดิ
I'm recalling a teammate.
<laughs>
พี่เอ็มยังขึ้นราคาไม่ได้เลยอะ
ไอ้ ไอ้ไอ้น็อตยังติดกันสาดอยู่เลย
Thanks.
แม่งเอ้ย ติดแล้วติดอีกอ่ะ
ไอ้น็อต ติดกันสาด
ไอ้น็อตแล้วมันดึงเพื่อนมายังไว้พวกเนี้ย
ยังดิมันตายเลยไม่ใช่หรอ
เออมันตายเลย
มันกำลังจะนอนเนี่ยมันก็จะฆ่าพี่ก่อนแล้วก็ชุบแน่เลย ว่ามันต้องทำอย่างนั้นแน่
เฮ้ยมีรถมาน็อตมีรถมาน็อต
พี่พี่ตายดี ไหนวะ
เอาแม่งเลยปะล่ะ อุ้ยเชี่ยแม่งสวน โอ้โหชิบหายเพื่อนก็ไม่ไปทีเพื่อนลงเลยแต่มันยิง ยิงนี่ไง ดีนะดีนะแต่หงิดใจบอก
ล้มหนึ่ง
อ้าวเฮ้ยมันล้มว่ะเอาไง ไป ไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเพื่อนกำลังไปด้วย
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วรถติดเพื่อนขับรถติด ออโดมารับด้วย
ไปด้วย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 
ตรงไหนน็อตทางไหนทางไหนทางไหน
ไปเลยพี่ไปนู่นนู่นสโมกนั่นซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ เฮ้ยพี่โด
โอ้โหไอ้เหี้ย
พี่ขับมา
ไอ้เหี้ยมาอยู่
<laughs> พี่ขับมากลางวงเลยอ่ะ
อะไรชุบได้น็อตชุบได้ขับเข้ามาในดงส้นตีนเลยดีกว่าพี่ชิงเลยเอ็ม
พี่เอ็มเราต้องถอยอะถ้าถอยไปเล่นตรง
ไปดิน็อต ชิงไปดิน็อต อ้าวแล้วเพื่อนกูตายล้มไปหนึ่ง พี่
เอาตายหมดเลย
อ้าวหมด
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเกิน
ตึงโคตร
แล้วเจ็ดคิวเข้าไปแล้วครับผมสลับปืนลั่นครับตรงนี้ตัดภาพมาดูธานอสครับ
โอ้
โอ้โหสิบเอ็ดคิวครับแล้วเพื่อนของเรานะคือพีบ๊อบครับ
เฮ้ยมีรถมา
สองคิว พีบ๊อบเอารถมาแล้วฮะตรงนี้เพื่อที่มารับเพื่อน
อ้าว เฮ้ยโอ้โหมีรถก็ไม่บอกเพื่อนตายแล้วตายเพื่อนซุ่ม
แม่งเอ้ยตกใจเลย
ต้องขอบคุณผมนะอ๋อผมขับรถโง่จัดเลย
<laughs>
<laughs> เออ
พี่เรียกเองกลับมาไม่ได้แล้วว่ะน้อง
ไม่เป็นไรพี่
ไปไม่กลับแล้ว
ทิ้งไปเถอะ
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เอาแล้วก็โดนยิงหัวนี่กดหัวครับ
แล้วยังไง
เอาโหน็อกสามได้สองยังไงแบกเข้าไปหรือเปล่าโอ้ตรงนี้ถามไหมคุยกันไหมไม่คุยแล้วไม่เอาอะไรแล้ว
บนบ้านยังมีบนบ้านยังมี
โอ้ เราเอาเกมไว้ บ้านยังมีตัวหนึ่งด้วย
เราน็อกไปหมดตี้ไปเดี๋ยวยังไง
เอาเขาหัวแล้ว เฮ้ย
เอาเปล่าแค่นั้นแหละ
เจ เซเว่น เอ็กซ์ ครับตีนี้เรียบร้อยครับเจอปืนลั่นเจ้าไฟครับเก้าคิวเข้าไปแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบ
โคตรเอาโคตรตึงนะตรงนี้
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยน็อตมันมีไหนวะ
อุ้ย
อ้าว อ้าวเจอ้าวพี่
แล้วใครยิงโดนยางโคตรแม่น
ไอ้เหี้ย
คือถ้าพี่ล้มเมื่อกี้มันลากพี่
เฮ้ยพี่
เยี่ยงอ่ะ
แน่นอน เออสามตัวแต่มันเอาพี่ไม่ลงไง ทุกคน
เฮ้ยพี่มีลุ้นสิบห้าคิวได้เนี่ยสิบห้าคิวได้เนี่ยพี่ record ไปยังเนี่ย
สบายสบาย สบายเลยสบายเลยอย่างงี้ ของมันแหงอยู่แล้ว เฮ้ย ยิงทำไมเนี่ย มันว่างมากมั้ง นี่ไงมันว่างเกินไปเปล่า เฮ้ย
โอ้โห position ตรงนี้
<laughs>
แม่งเอาเลยวะ
ก็คือเราแบบไม่กลัวตายกันเลยอะ
เพื่อน
คอยดูถ้ามีคนอ่ะ
อ่ะ อ่ะเพื่อนนั่นแหละ
เอา
อืม
ไง
ได้
ถ้ามีคนอ่ะคอยดูวิ่งกันไม่วุ่นแล้วเพื่อนตายวิ่งไม่ลงนืด
เคยเจอกูเลย
อ่ะแล้วมีเสียงรถมาด้านหลังด้วยครับตรงนี้ยังไงฮะคุณเบอร์ลั่นครับ
รถเราครับ ไปแล้ว
อ๋อเป็นรถพวกกันครับ
เอาเฮ้ยเมื่อกี้รอหน่อยเหรอ
เทียมข้างหน้าเห็นปะคือจุดละ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนหัวเฉย
หลังหินตัวหนึ่งหลังหินตัวหนึ่ง อ้าว
ล้มล้มล้ม
หลังหินขวาตัวหนึ่งพี่ใกล้ๆเลย
อุ้ย
ซ้ายยิง
ซ้ำให้
สวย หลังหินหลังหิน
ตั้งหินผมยิงล้มไปแล้วพี่
ใครยิงพี่วะ
เนาะ โอ้ยสิบคิวไปแล้วครับพื้นลั่นตรงนี้แล้วตัดมาบรรลุธรรมมาสิบสี่คิวไปแล้วครับถูกต้องครับ
มันเกินไปหรือเปล่าครับตรงนี้อะ มันเกินไปแล้วครับผม
ค่อนข้างที่จะ
เห็นปะ ตั้งหิน มันชุบแล้ว
on fire จะจัดนะครับแก๊งนี้แล้วพยายามที่จะเข้าไปทำเลยหรือเปล่าครับ
ขออีกสี่วิได้ไหม
อันนี้คนปะ
ไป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 เลยไปเลย
โอ้โหแล้วตีนี้โอ้โหนี่คนเปล่า เหมือนเห็นด้วยหางตาแต่ว่าขออนุญาตยิง
โอ้โหเกินไปจริงๆครับสายตา
โอ้โหเหลือจะเชื่อ นี่ครับ
ขออนุญาตยิง
ธานอสแดริ่งบอลบีของแท้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมแปลว่าอะไรฮะ
สไลด์คูก้าสไลด์คูก้าสไลด์คูก้า
เออคนละทีเออจำจำผิดจำผิดโทษที มันลากไปเลย
อุ้ยล้ม
แล้วพี่
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้น็อตเกิน
เฮ้ย โอ้ มาระบาด
ไม่ไม่ไม่ซ้ำ
เนี่ย
เอาแล้ว ปืนลั่นเราหันไปพีไฟตรงนี้โอ้โหเก็บไปหนึ่งศพว่าตรงนี้เจ็ด
อ๋อมันหนีไปนู่นเนาะ
ออฟไรครับเจ็ดออฟไรฮะตรงนี้
Excellent work.
เอาแล้วฮะ โอ้โหเนี่ยเวลาไม่มีผม
พี่ไม่นู่นใช่ปะ เฮ้ยไม่โดนหัว
โอ้แล้วแม่งสวนด้วย
สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดหนึ่งครับมาช่วยเอาใจช่วยธานอสกับพี่ปืนลั่นกันครับ
ด้านหลังก็มา
ด้านหลังก็มา
เนินหลังไม่มีใช่ปะถ้าเนินหลังไม่มี มุมแถวนี้ก็สวยอยู่นะ
สวยลึกเลยครับมันเป็นเนินที่ค่อนข้างที่จะ
เฮ้ยน็อต
นอกวงตวงน็อต
โอ้ยเชี่ยแม่งอยู่นอกวงตรงนี้ตรงนี้ เออสวย
สวย
โอ้ย เอ็ม เค สิบสี่ หลังต้นไม้ตรงนี้ครับ
เอ้ยเอ้ามันตายไม่เหรอ
เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย
ไม่น่าเลย โอ้โห
นึกว่าเราจะปั๊มยา แต่ว่าอี
นี่หันไปยิงไอ้ตัวหลังไอ้ตัวนี้แม่งเดินมาพอดี
โอ้ damage สามพันเฮีย
อ่ะ โอ้โหเกินที่หกคิว
เออเกิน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 ซ้ำกล่องเกิน
โอ้แล้วพี่ไปสิบสอง
ว้าว
เฮ้ย